เฮ้ยเธอ
อืม
วันนั้นเว้ยฉันอ่านคอมเมนต์ ที่ลูกค้าเนี่ยถามเราเข้ามาเฮ้ยมันมีคอมเมนต์หนึ่ง
อืม
มันบอกว่าบ้านเนี่ยนะ
อืม
เออบ้านเขาเนี่ยปลูกอยู่เนี่ยมีน้ำล้อมรอบเลย ไม่ปลวกมันขึ้นได้วะ
อ่ะจริงๆมันก็น่าสงสัยนะว่าทำไมฉันไปปลูกบ้านกลางน้ำแล้วปลวกยังจะเข้ามามีปัญหาในบ้านอีก
เออ บ้านหรือศาลพระภูมิมันเนี่ยโอเค
บ้านค่ะแต่ว่ามันมันอาจจะมีอยู่สองปัจจัยคือปัจจัยแรกอะค่ะมันจะอาจจะมีสะพานเพราะว่ากว่าเราจะเข้าบ้านเนี่ยมันก็ต้องมีอ่าสะพานที่เชื่อมจากตัวดินนะคะไปบ้านดังนั้นเนี่ยปลวกอะค่ะอาจจะทำทางเดินจากสะพานนี่แหละแล้วก็เข้าไปที่ยังตัวบ้านไปมีปัญหาได้กับอันที่สองจะเป็นในส่วนของ แมลงเม่าที่ในช่วงสืบพันธุ์นะคะตัวแมลงเม่าตัวผู้กับแมลงเม่าตัวเมียเนี่ยอาจจะบินไปแล้วไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมของในตัวบ้านเช่นระแนงไม้ระแนงหลังคาวงกบประตูต่างๆมันสามารถเข้าไปอยู่ได้แล้วก็จับคู่ผสมพันธุ์แล้วก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็สามารถสร้างรังแต่อาจจะเป็นรังที่ไม่ใหญ่มากอย่างประเด็นที่เราเคยมีประสบการณ์ในการดูแลอ่าเป็นคอนโดนะคะก็จะมีปัญหาปลวก ขึ้นคอนโดแต่ชั้นสูงมากเลยประมาณชั้นยี่สิบกว่าๆค่ะแล้วเราก็หาเส้นทางจากข้างล่างไม่เจอเลยแต่ว่าเราไปเจอค่ะปลวก อยู่ตรงวงกบประตูตรงห้องน้ำอะค่ะแล้วมันเป็นเจอตัวนางพญาปลวกอยู่ตรงนั้นซึ่งมันสามารถไปสร้างรังได้จากตรงในจุดเล็กๆอะค่ะในตัวบ้านได้เลยถ้าความชื้นมันเหมาะสมมีแหล่งอาหารให้มันกินนะคะมันก็สามารถสร้างรังเพื่อที่จะเข้ามามีปัญหาในตัวของบ้านเราได้ค่ะ เอา หลับตลอดไม่ยอมฟัง
อืม ถามอะไรนี่ไม่เคยตอบเลย
ถามแล้วก็อธิบายแล้วก็ไม่ฟัง
ขอโทษอืม
ตลอดหลับตลอดทุกคลิป